คลิปนี้นะครับจะแนะนำวิธีการดาวน์โหลดโปรแกรม GNS3 แล้วก็ติดตั้งโปรแกรม GNS3 นะครับก็จะเริ่มจาก นะไปดาวน์โหลดโปรแกรม GNS3 จาก เว็บของ GNS3 เลยนะ GNS3 เป็นฟรีแวร์นะครับสามารถ ดาวน์โหลดใช้ได้นะแต่อาจจะต้องมีการลงทะเบียนกับเว็บไซต์เขานิดนึง นะครับ เมื่อได้แล้วเนี่ยก็จะมาทำการติดตั้งกัน ติดตั้งไม่ยากนะครับแล้วก็ สุดท้ายก็คือ ลองเพิ่ม iOS router นะเข้าไปในโปรแกรม GNS3 ซึ่งตรงนี้นะอาจจะต้องเตรียม iOS image file ของ Cisco Router เอาไว้ก่อนนะครับอาจจะ ดาวน์โหลดมาจาก เว็บของ Cisco เองนะครับหรือดึงมาจากตัว router ที่มีอยู่ก็ได้นะครับ โอเคเริ่มกันเลยนะ ก็ จาก Google ก็ได้นะครับพิมพ์ GNS3 download นะก็จะมี list ขึ้นมานะคือเว็บแรกเลยนะครับ อย่างที่บอกนะครับครั้งแรกนี่อาจจะต้องมีการลงทะเบียนนิดนึงนะครับ Sign up ก็ใช้ ชื่อกับอีเมลธรรมดานะครับไม่มีอะไร นะของผมได้ลงทะเบียนไปแล้วนะครับก็ล็อกอินเข้าไป ก็ทางเว็บก็จะ ปรากฏหน้าจอสำหรับดาวน์โหลด นะขึ้นมาให้เราเลือกนะครับว่าเราจะดาวน์โหลดโปรแกรม GNS3 เวอร์ชันล่าสุดในขณะนี้นะครับเวอร์ชัน 2.2.8 นะสำหรับ Windows สำหรับ Mac สำหรับ Linux นะครับเราก็เลือกเอานะครับว่าจะดาวน์โหลด สำหรับระบบปฏิบัติการตัวไหน นะก็ถ้าเป็น Windows ก็เลือกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ นำไปวางไว้ในเครื่องเรา นะ เสร็จแล้วก็เซฟไปนะครับซึ่งตรงนี้ผมมีอยู่แล้ว นะครับหลังจากดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาเริ่มต้นติดตั้งกันด้วยการดับเบิลคลิกไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อสักครู่นี้ Next I agree license GNS3 นะ ในส่วนของ Tools นะครับลองดูนิดนึง นะครับตรงนี้นะครับ เรา เอา Wireshark ออกก่อน นะครับเพราะว่าโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดมาเนี่ยจะไม่มี Wireshark อยู่ด้วย นะไม่ฉะนั้นเดี๋ยวขั้นตอนติดตั้งเนี่ยเขาจะดาวน์โหลด Wireshark อีกอาจจะใช้เวลาติดตั้งนานไปนะครับในที่เดี๋ยวเราสามารถดาวน์โหลด Wireshark ได้ในภายหลังนะครับตรงนี้ก็เคลียร์ออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็ next ไป นะที่เหลือก็ next ไปเรื่อยๆครับ คลิก next ตรงนี้ตอบ no ไปนะครับ finish ครับ เขาจะมาเปิดหน้าเว็บไซต์ของ GNS3 นะครับ นี่ไม่มีอะไรครับ ปิดไปก็ได้ รอโปรแกรม start สักครู่หนึ่งนะครับ ในหน้าจอแรกตรงนี้นะครับ เรา เลือก Run on my local computer เสร็จแล้วก็คลิก next ไปครับ ตรงนี้ยังไม่เซตอะไร cancel ไปก่อนครับ เข้ากับตรงนี้เรา ดาวน์โหลดโปรแกรมแล้วก็ติดตั้งโปรแกรม GNS3 นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาตั้งค่าแล้วก็เพิ่ม iOS router กันนะครับ นะที่หน้าจอ GNS3 ตรงนี้ นะให้เราไปที่เมนู Edit นะเลือกไปที่ Preference ที่หน้าจอ Preference นะครับ ที่แท็บแรกเลย General Preference นะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นการระบุ path นะครับไปยังส่วนต่างๆของโปรแกรมมีในส่วนของ Project นะครับ My Project หมายถึงโฟลเดอร์ที่เราจะใช้เก็บ lab ของเราที่เราสร้างขึ้นมา ในแต่ละ lab มันก็จะ default ไปเซฟเอาไว้ นะที่พื้นที่ตรงนี้นั่นเองนะซึ่งตรงนี้นะก็เปลี่ยนเป็นโฟลเดอร์ที่เราต้องการก็ได้นะครับ ก็กด browse ไป อย่างของผมเองเนี่ยจะเลือกไปที่ไดรฟ์ D นะครับโฟลเดอร์ GNS 203 lab ส่วนที่เหลือ นะปล่อยตาม default ไว้ก็ได้ ถัดมานะครับจะเป็นการ เพิ่ม iOS router ลงไปในโปรแกรม GNS3 ที่หน้าจอเดิมของเรานะครับ คลิกไปที่ Dynamic iOS Router ตรงนี้นะครับ เห็นว่ายังว่างๆอยู่ ให้เราคลิกที่ New นะครับ อย่างที่บอกไว้นะครับ คือเราจะต้องมี iOS image file นะเตรียมไว้ก่อน ครับ นะสมมติก็ ของผมก็ได้เตรียมไว้แล้วนะครับ ลอง browse ไป คือไฟล์นี้นะครับที่ผมเตรียมไว้เป็น Cisco C 7200นะครับ เลือกแล้วก็ Open นะครับ เขาจะถามว่าจะให้ Copy image file ที่เราเลือกเมื่อสักครู่นี้ นะเอามาเป็น default image แล้วก็เก็บไว้ใน default directory เลยไหมนะครับก็ตอบ yes ไป จากนั้นคลิก next ครับ นะอันนี้จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ เราจะเปลี่ยนก็ได้หรือปล่อยตามนี้ก็ได้นะครับ คลิก next ไป ขนาดของ Memory ของเราเตอร์แต่ละตัว ที่เราจะสร้างขึ้นใน lab นะเขาก็ default RAM เอาไว้ นะ minimum เท่าที่ น้อยที่สุดเท่าที่ต้องการนะครับ ในที่ก็คือ 512 เมกก็คลิก next ครับ ขั้นตอนนี้เป็นการ กำหนดนะครับว่าเราเตอร์ ที่เราจะสร้างขึ้นมาเนี่ย จะมีพอร์ตอะไรบ้าง นะเขาจะแบ่งเป็นสล็อต0 1 2 3 4ถึง6นะในสล็อต0นะครับ default ไว้เป็น Fast Ethernet เราจะเปลี่ยนก็ได้นะครับเอาเป็น2 Fast นะครับสล็อต1ก็อาจจะเป็น Gigabit นะครับ1พอร์ตสล็อต2เป็น Gigabit 1พอร์ต ประมาณนี้ก่อนก็ได้ คือตอนที่เราทำแลบจริงๆ เราสามารถ เพิ่มได้ตามที่ต้องการนะครับตรงนี้ อันนี้ถือว่าเป็นเหมือนเป็น default สำหรับเราเตอร์ ที่เราจะสร้างขึ้นมาในแต่ละครั้งนั่นเองนะครับ คลิก next ไปครับ ตรงนี้สำคัญนะครับสำคัญ idle PC นะครับ ควรจะให้เครื่องทำการคำนวณไว้ก่อน idle PC จะเป็น กรณีที่ เราสร้าง lab แล้วเรา สั่ง run นะครับโปรแกรม ช่วงแรกที่เราเตอร์แต่ละตัวทำการบูตขึ้นมาเนี่ย มันจะไปดึง CPU ของ คอมพิวเตอร์เรา 100% เลย พอ เราเตอร์บูตเสร็จหยุดทำงานนะครับ ก็จะคืน CPU ให้ นะครับ ถ้าเราไม่กำหนด idle PC เราเตอร์บูตเสร็จนะครับ CPU ของคอมพิวเตอร์เราก็จะขึ้น 100% อยู่แบบนั้นเลย เพราะนั้นตรงนี้ก็คลิก idle PC Finder ครับ ให้โปรแกรมคำนวณค่า idle PC สำหรับเราเตอร์ตัวนี้ให้ เรียบร้อยคลิกโอเคนะครับ จากนั้นคลิก finish เราก็จะเห็นว่าจะมี router C 7002 ตามชื่อที่ เราปล่อยเป็นค่า default ไว้นะครับ คลิกดูก็จะมีรายละเอียดตามที่เรากำหนดให้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปแก้ได้โดยการคลิก edit นะครับ สามารถเข้าไปแก้ค่าต่างๆได้เมื่อสักครู่นี้ นะครับ เสร็จแล้วคลิกโอเคครับ นะเป็นอัน จบขั้นตอนการติดตั้ง GNS แล้วก็การเพิ่ม iOS router นะในแบบง่ายๆเดี๋ยวลองมาดูนะครับว่าใช้งานได้ไหม เราอาจจะต้อง สร้างโปรเจกต์ขึ้นมาก่อนนะคลิก ที่ไอคอน New Project นะครับ New Blank Project นะตั้งชื่อ นะให้สังเกต location นะครับ เขาจะ default ไป ยังโฟลเดอร์ที่เราเลือกเอาไว้เป็น Project Directory นะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อโฟลเดอร์ตามที่เราตั้งเลยนะครับ คลิกโอเค นะก็จะเป็นพื้นที่ว่างๆนะครับ ให้ลองคลิกตรง รูปเราเตอร์ตรงนี้นะครับ ก็จะมี สัญลักษณ์ของเราเตอร์ C7200 Active ขึ้นมานะ ลองเอาเมาส์คลิกเราลากมาวางไว้ตรงโปรเจกต์ของเรานะครับ ถ้าขึ้นอย่างนี้มาแสดงว่าโอเคแล้วนะครับ ใช้งานได้ นะ ลองเอาเมาส์ไป ชี้ดูนะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียด ว่ามีสล็อตตามที่เรากำหนดขึ้นมาเห็นไหมครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนการติดตั้ง GNS3 แล้วก็สร้างเราเตอร์ขึ้นมา เตรียมพร้อมในการสำหรับวาดไดแกรม สร้างไดแกรมในการทดลองแลบ ของเราอย่างง่ายๆนะครับ